มาถึงแล้วนะครับสำหรับเครื่องมือช่างอิเล็กพื้นฐานนะฮะสำหรับนัก DIY electronics นะครับควรมีไว้ใช้งานนะฮะถือว่าครบนะครับว่าแล้วเดี๋ยวมาลองใช้มิเตอร์กันเลยนะครับเดี๋ยววัดแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ด้านซ้ายมือจะเป็น DC โวลต์นะครับด้านขวามือจะเป็น AC โวลต์ครับสายสีดำใส่ที่คอมนะครับอ่าแล้วก็สายสีแดงใส่ที่โวลต์โอห์มไดโอดนะครับแล้วก็มิลลิแอมชุดนี้เข้าไปเลยครับปึ๊บตั้งตั้งไว้ในย่าน ยี่สิบ โวลต์ DC นะครับเราต้องตั้งมากกว่าไฟที่เราจะวัดนะครับอ่ามีไฟ สิบสองจุดเก้า โวลต์อ่าถือว่าใช้ได้นะครับนี่ถือว่าใช้ได้นะครับมิเตอร์ของชุดนี้สวัสดีครับผมได้สั่งเครื่องมือ electronics พื้นฐานนะครับมาจากร้านค้าออนไลน์นะครับเพื่อเอาไว้ใช้งานนอกสถานที่นะครับจะสะดวกจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับถือว่าครบตามรูปที่ร้านค้าลงนะครับถือว่าตรงปกนะครับมามาดูอุปกรณ์แต่ละตัวนะครับสำหรับเซตนี้ว่าได้อะไรกันบ้างนะครับตัวแรกจะเป็นชุดที่วางหัวแร้งนะครับต่อไปก็จะเป็นดิจิตอลมัลติมิเตอร์นะครับหัวแร้งหนึ่งตัวกำลังวัตต์ที่หกสิบวัตต์แล้วก็สามารถที่จะปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะครับชุดปลายหัวแร้งหนึ่งชุดมีเลือกขนาดการใช้งานได้หลายแบบนะครับชิ้นต่อมาครับก็คือที่ดูดตะกั่วนะครับไว้ใช้กับหัวแร้งนะฮะเวลาดูดอุปกรณ์ออกจากวงจรตะกั่วหนึ่งขดนะครับแถมมาด้วยต่อไปครับชุดไขควงอเนกประสงค์นะครับจะมีด้ามไว้ถอดเปลี่ยนได้นะครับมีทั้งหัวไขควงแฉกและก็ไขควงแบนนะครับจำนวนแปดตัวคัตเตอร์ปอกและก็ตัดสายไฟนะครับสายวัดมิเตอร์นะครับดำแดงแล้วก็แหนบไว้จับชิ้นงานหรือว่าถอดชิ้นงานนะครับชิ้นสุดท้ายที่แถมมาด้วยก็จะเป็นฟองน้ำนะครับไว้เช็ดปลายหัวแร้งนะฮะแล้วก็จะเป็นกระเป๋าเก็บอุปกรณ์นะครับพกพาสะดวกนะครับสำหรับมิเตอร์ดิจิตอลตัวนี้นะครับไม่มีถ่านแถมมาด้วยนะฮะต้องใส่ถ่านขนาดเก้าโวลต์นะครับครับทำการวัดไฟ DC จากแบตเตอรี่นะครับได้ สิบสองจุดเก้าสอง โวลต์นะครับโอเคนะฮะครับและนี่ก็คือย่านวัดไดโอดนะครับก็ใช้ได้นะฮะชุดฐานวางหัวแร้งนะครับต้องประกอบก่อนนะครับมีน็อตตัวผู้ตัวเมียอย่างละตัวนะครับครับทำการทดสอบหัวแร้งนะครับตัวนี้จะเป็นหัวแร้งหกสิบวัตต์นะครับสามารถปรับอุณหภูมิได้นะครับเวลาเสียบไฟเข้าไปนะครับจะมี แอล อี ดี สีแดงติดนะฮะอ่าครับหัวแร้งเริ่มร้อนแล้วนะครับใช้เวลาหลอมละลายนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นหัวแร้งใหม่นี่นะครับนี่นะครับครับใครกำลังที่มองหาเครื่องมือ electronics พื้นฐานนะครับชุดนี้ผมว่าคุ้มนะครับสำหรับนัก DIY มือใหม่น่าจะมีติดตัวไว้ใช้งานนะครับถ้าท่านผู้ชมสนใจที่จะหามาใช้งานก็ตรงคำอธิบายใต้คลิปแล้วก็ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์นะครับ